ผ่อนครับใส่เกียร์ต่ำทุกคน ไป ไปแล้วไหลแล้วครับ สามร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่อู๋หลู Channel นะครับ เกมเมอร์คนเมืองนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Forza Horizon สี่ นะครับ กับเจ้า RX7 สีเหลืองคันนี้กันนะครับผม ผมได้ซื้อมาหมาดๆเลยนะครับผม วันนี้เราจะมาแต่งคันนี้กันนะครับทุกคน เราจะมาดูว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ และจะเสียงจะเพราะแค่ไหนครับผม เดี๋ยวพร้อมเราก็ไปลุยเลยครับ เดี๋ยวก่อนไปเราก็มาดูสภาพรอบๆกันก่อนนะครับ ว่ามันสวยแค่ไหนครับ รถยุค เก้าสิบ พวกนี้มันมีเสน่ห์ของมันนะครับทุกคน แต่เราจะไม่ดูเยอะแล้วครับ เราไปแต่งกันเลยดีกว่าครับ ไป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 ที่อัปเกรดนะครับผม คัสตอมนะครับทุกคน เรามาดูของแต่งรายชิ้นกันก่อนนะครับ ว่าแต่งอะไรได้บ้างนะครับผม บัมเปอร์หน้านะครับ ว้าว มีให้เลือกอยู่สี่ชิ้นนะครับทุกคน สปอยเลอร์ เน่ มีของ Rocket Money นะครับ เอ้ย Rocket Bunny นะครับผม มีชุดแต่งแน่นอนครับทุกคน <laughs> บัมเปอร์หลังนะครับ สเกิร์ตข้างนะครับทุกคน ฮูดหน้านะครับ โอเคทุกคน เราไปดูชุดแต่งกันดีกว่านะครับผม เฮ้ยมีอยู่สองชุดนะครับทุกคน เฮ้ย Rocket Bunny อันแรก ว้าว โอ้อันนี้ก็สวยอยู่นะครับผม ชิ้นที่สองเย็ดเค ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงหน้านะครับทุกคน แต่เราจะ ผมว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับทุกคน ใส่เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับผม ใส่ไปเลยครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับทุกคน กดไปเลย โอเคครับผม เราก็ต้องไปอัปเกรดเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับผม หรือว่าเราจะเปลี่ยนแม็กกันก่อนเลยครับทุกคน เปลี่ยนแม็กกันก่อนดีกว่านะครับทุกคน ลายยาง ผมไม่ชอบยางที่มันเป็นลายนะครับทุกคน เราจะใส่ยางที่มันไม่มีไม่มีลายกันนะครับ ตัวนี้นะครับผม หน้ายาง เราใส่ชุดแต่งมันปรับให้เราอัตโนมัติแล้วนะครับทุกคน เป็นหน้ายางกว้างสุด ด้านหลังก็กว้างสุด แม็ก เย็ดแค่ทุกคน แม็กลายนี้ใส่นี่ลงตัวครับ อืม ตัวไหนดีครับผม เฮ้ย ขึ้นมากเลยอ่ะ ก็สวย ว้าวทุกคน ผมชอบลายนี้ครับผม ว้า ใส่ไปเลยนะครับทุกคน ใส่ลายนี้ไปเลยนะครับ เราจะไม่รีรอนะครับ ขนาดยาง ขอบสิบเก้าเลยนะครับ ใหญ่สุดไปเลย ไป โอเค สปอยเลอร์ อืม เราใส่แบบนี้ดีกว่านะครับ ฮูดหน้านะครับทุกคน ว้าว ใส่เป็นของตัวนี้นะครับทุกคน ใส่ไป สุดท้ายก็เหลือเครื่องยนต์นะครับทุกคน ไป เราไปแต่งเครื่องกันเลยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม เราก็ได้แต่งเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูค่าเสียหายกันครับ ว่าจะประมาณเท่าไหร่กัน ห้าหมื่นแปดพัน นะครับทุกคน <laughs> ใส่ไปเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชม ต่อไปแล้วก็ไปใส่ลายกันเลยดีกว่านะครับ สีรถกับลายรถ ไปดูกันเลยว่ามีลายอะไรบ้าง ว้าว ลายนี้ครับผม เป็นลายของฮานนะครับทุกคน ในโตเกียวดริฟท์สามนะครับผม แต่มันไม่มีชุดแต่งที่เหมือนกันผม ไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่นะครับทุกคน อืม เราใส่ลายตัวไหนดีนะครับ ว้าว <laughs> นี้จะเป็นลายของ รถดอมนะครับ เรื่องฟาสฟาสพักฟาสพักแรกนะครับทุกคน ว่าจะใส่ลายนี้ครับ เรดบูล ใส่ลายไหนดีครับทุกคน อืม ใส่ลายไหนดีเอ่ย เราลองใส่ลายนี้ไหมครับทุกคน ไป น่าจะสวยอยู่นะ ถึงมันจะไม่มีชุดแต่งที่เหมือนกับในหนัง แต่มันน่าจะสวยนะครับทุกคน ลองใส่กันก่อนนะครับผม ไป โอเคครับทุกคน เรามาดูรถรอบๆเลยนะครับว่ามันจะสวยงามแค่ไหนครับ โอเค ไปเลยนะครับผม ว้าว โอ้โห ผมว่าสวยอยู่นะครับท่านผู้ชม ฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ อืม ถึงถึงชุดแต่งจะไม่เหมือนแต่ก็ ทรงได้อยู่นะครับผม สวยอยู่สวยอยู่ผ่านครับผ่านผมสำหรับผมว่าผ่านครับผม เราฟังเสียงเครื่องยนต์เต็มๆกันดีกว่าครับ อืม ว้าว ไปเลยนะครับผม อืม ไปลองรถกันดีกว่าครับ อืม แรงอยู่นะครับทุกคน ไป ไปเราไปลองดิฟกันก่อน ลองดิฟกันดีกว่านะครับผม ผมได้เซตเครื่องยนต์ไปเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ไม่ได้ตั้งเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับทุกคน เว้ยอย่าชน เกือบชนนะครับทุกคน ไปเลย หืม หืม เสียงลั่นมากนะครับผม เดี๋ยวจะจะชนครับจะชน ไป ไปลองดิฟหน่อยดีครับ อืม ที่เดิมที่เดิมที่เดิมของเราดีกว่าครับทุกคน ที่เราไป ทดลองดิฟใน อี พี ที่แล้วครับ อืม ตรงนี้ครับทุกคน ไป ไปเลยนะครับ ตรงไป
In two hundred meters, turn right.
เกียร์สาม
Turn right. In two hundred meters, turn right. Turn right.
ไป โอ้โห ไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวไปลองสนามดิฟดีๆนะครับ ผมเล่นเป็นปรับเกียร์เองนะครับ ไม่ได้ปรับเป็นออโต้นะครับทุกคน ก็เลยตะกุกตะกักนิดหน่อยนะครับผม แต่ไม่ได้อารมณ์ในการขับมากนะครับผม
In four hundred meters, turn right.
โอเคครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงแล้วนะครับผม มันเป็นสนามบินเก่านะครับผม มันผมว่ามันดริฟง่ายนะครับ มันไม่มีรถมาสวนนะครับผม ลองดริฟกันเลยนะครับผม ไป
Turn around when it is safe to do so.
ใส่เกียร์ต่ำไป เลี้ยงไป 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 มันจะดริฟยากนะครับทุกคนคันนี้ เอาใหม่ เราจะไม่ลดความพยายามครับผม ไป ไป เอาเกียร์ต่ำครับทุกคน ไป เกียร์สองครับ โอ้โห อีกโค้งหนึ่งครับ ไป สวยครับ โค้งนี้สวยครับทุกคน
Turn around when it is safe to do so.
ดูก่อนเดี๋ยวเรา เอาแมปออกก่อนนะครับผม มันจะแจ้งเตือนไม่หายครับทุกคน โอเค ไป ดูต่อครับ ผ่อนครับ ใส่เกียร์ต่ำทุกคน ไป อืม ได้อยู่นะครับผม ลองอีกรอบนะครับทุกคน ไปนะครับ ยาวๆครับ อือหือ ยาวลง ยาวลงข้างทางครับผม <laughs> ต้องฝึกนะครับทุกคน ข้อนี้มันต้องฝึก ต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ เอาเกียร์สามครับไป ไม่ได้นะครับทุกคน <laughs> มันจะดริฟยากกว่าทุกคันมากเลยนะครับ มันน่าจะต้องไปปรับจูนอะไรสักนิดหน่อยนะครับผม อืม อ่า ได้อยู่นะครับ เริ่มเข้ามือแล้วทุกคน สวยครับผม เกือบสวยครับ โอเคครับทุกคน เราฝึกดริฟกันพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทดลองทางตรงกันดีกว่าครับผม ไปไปไป ไปดูว่าประสิทธิภาพเครื่องยนต์มันจะขนาดไหนครับท่านผู้ชม อ่ะเฮ้ย ตรงนี้นะครับผม ไป เครื่องยนต์ของ X เจ็ด จะเป็นเครื่องโรตารี่นะครับทุกคน เสียงเป็นเอกลักษณ์มากนะครับผม เป็นเครื่องที่เอามา modify แล้วได้เครื่อง
four hundred meters,
เอ้ย แล้ว ได้แรงม้าสูงมากนะครับผม
turn left. Turn left.
ลำ
In four hundred meters, turn left.
เรามาดูว่ามันจะขี่ได้เร็วแค่ไหนครับทุกคน
Turn left.
เดี๋ยวรอถึงทางตรงก่อนนะครับผม
In one hundred meters,
เรายังไม่ สามารถอัดได้เต็มที่นะครับผม
turn left.
มันทางโค้งเยอะครับ
In four hundred meters, you will arrive at your destination.
โอเคครับท่านผู้ชม เราก็ถึงทางตรงที่จะลองรถแล้วนะครับผม ไป
You have arrived at your destination.
เดี๋ยวเราตั้งหลักดีๆกันก่อนนะครับผม โชว์ความหล่อสักนิดนึงก่อนครับ เราจะออกตัวเกียร์หนึ่งนะครับทุกคน เปลี่ยนเกียร์เรียบร้อยแล้ว ไป three two one ไปนะครับผม เกียร์สองครับ เกียร์สามครับทุกคน เกียร์สี่ครับ ผ่อนก่อนผ่อนก่อน เกียร์ห้าครับผม เกียร์หกครับ สองร้อย สามร้อยครับผม สามร้อยเจ็ด ไปแล้วไหลแล้วครับ สามร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามร้อยสามสิบเก้า ขึ้นอยู่นะครับทุกคน โอ้ย เมื่อกี้ผมดูไม่ทันนะครับทุกคน เหมือนจะยังไม่สุดนะครับทุกคน เมื่อกี้ เดี๋ยวลองมาอีก อีกรันหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวก่อน จอดก่อน จอดก่อน ถอนเกียร์ ถอนเกียร์ แต่เราจะไม่ขี่สภาพนี้ครับทุกคน เราต้องซ่อมรถก่อน โอเค เราสลับเป็น RX7 อีกครั้งนะครับผม มา นี่ไง ลุยเลยนะครับท่านผู้ชม ลองมาดูอีกรอบนะครับว่า เมื่อกี้เหมือนจะสามร้อยสี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เหมือนจะไหลได้อีกนะครับทุกคน ลองดูอีกรอบครับผม three two one go เกียร์สองครับทุกคน สามครับ สี่ครับผม ห้าครับผม หกครับ เอาไปต่อครับได้อยู่นะครับผม สามร้อยยี่สิบครับ สิบเจ็ดครับผม โอ้ยไม่ถึงครับทุกคน เบรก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  อือหือ ไม่ได้นะครับทุกคน ไม่ทางมันยังไม่ตรงพอนะครับ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผม ทุกคนเห็นว่าความเร็วเร็วที่สุดเท่าไหร่ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆทดลองรถครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมอู๋หลูด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย